สวัสดีครับ ไร้สาระไม่มีสาระ <laughs> คนเขาก็ชอบดูอะไรที่ไม่มีสาระ นะฮะก็เลยทำไร้สาระนะฮะ อ่ะนะครับก็วันนี้ก็ชมพระเนื้อดินเขาเรียกเป็นพระเนื้อดินไหมหลังยัน นะฮะหลังยัน ก็ยันนี่อ่านไม่ออกหรอก ยันนะแล้วก็นอหนูแล้วก็รอจุลาแล้วก็ออ่าง แล้วก็ไปยันน้อยไหม เครื่องหมาย ไปยันน้อยหรือเปล่านะครับแล้วก็ลักษณะยันตั้งขึ้นไปอย่างนี้คล้ายๆยันจะเรียกว่ายันตุ๊กตาไหมถ้าเป็นหลวงพ่อกวยเขาเรียกยันตุ๊กตา นะครับหรือเป็นยันองค์พระเหมือนกับหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสนะครับแต่อันนี้นะฮะไม่ใช่นะครับมีความคล้าย นะครับมีความคล้ายนะครับยันถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับหรือผมเพิ่งเจอก็ไม่รู้คนอื่นเขาอาจจะเจอเยอะกว่าผมเนาะ <laughs> ผมอาจจะเพิ่งเจอก็เลยว่าไม่เคยเห็นนะครับผมก็ไม่เคยเห็นจริงๆด้านหน้าปั๊บ นะครับลักษณะการนั่งนี่ นะฮะลักษณะการนั่งนี่ เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนพระซุ้มกอเลยพิมพ์ทรงอะไรก็เหมือนพระซุ้มกอนะเขาเรียกว่าพระซุ้มกอหรือเปล่า พระซุ้มกอ เขาเรียกว่าพระซุ้มกอหรือเปล่า นะฮะ ซุ้มกอรุ่นใหม่ <laughs> นี่ลักษณะการนั่งชึกนี่ เหมือนพระซุ้มกอเลยนะครับอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นปกโพอย่างนี้ นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกซุ้มกอนะซุ้มกอยังโค้งเหมือนกอไก่ใช่ไหมฮะนี่ อันนี้ไม่ได้โค้งเหมือนกอไก่คล้ายๆเนาะนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับตามข้อมูลที่เขาลงไว้เนี่ยเขาเป็นของเกจิทางภาคใต้นะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ เขาเรียกว่า พระยอดขุนพลเนื้อดินนะครับวัดท่าไทรนะครับพระยอดขุนพลเนื้อดินวัดท่าไทรนะครับวัดท่าไทรก็มีเกจิคณาจารย์ที่เก่งๆสมัยก่อน ไม่ใช่สมัยก่อนหรอกองค์ที่ดังๆนะครับก็จะเป็น หลวงพ่อชมนะครับหลวงพ่อชมวัดท่าไทรนะครับ ก็เหรียญรุ่นแรก ก็สร้างปี2495นะครับ2495นะครับเหรียญรุ่นแรกก็แพงอยู่รุ่นแรกรุ่น2รุ่น3ก็แพงอยู่แล้วแหละนะฮะจนมาถึงรุ่นท้ายๆท่านก็สร้างไว้เยอะอยู่นะครับมาถึงรุ่นถึงปี เนี่ยขนาดว่า มีความแบบลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยนะฮะ ก็คือ มีความเขาเรียกมีประสบการณ์แล้วก็มีความศรัทธามากก็เลยสร้างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ท่านยังทรงสังขารอยู่จนละสังขารทางบ้านทางวัดเนี่ยก็มีการ สร้างย้อนยุคมาเรื่อยๆนะครับอย่างชุดพระชุดนี้นะครับเขาบอกเป็นของหลวงพ่อชมวัดท่าไทรนะครับแต่ว่าไปดูในข้อมูลแล้วถ้าเขาไปดูในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเขาจะเขียนว่าพระยอดขุนพลนะครับหลวงพ่อชมวัดท่าไทรหรือวัดท่าไทรนะครับเลยนะครับแต่ว่าที่แรกก็นึกว่าทันหลวงพ่อชมไงนะครับแต่ไปดูแล้วเขาบอกว่า เป็นพระที่สร้างในวาระการสร้างในวาระการหาเงินสนับสนุนโรงเรียน10แห่งนะโรงเรียนละ1 ล้านนะครับแล้วก็ สร้างราวๆ ปี2547นะครับไม่ทันเพราะว่าหลวงพ่อชมเนี่ยละสังขารปี2522นะครับ2522นะครับรุ่นแรกของท่านก็ปี2495นะครับมีไล่มาเรื่อยๆนั่นแหละจนถึงปี2122นี่แหละ แล้วก็มาถึงปี25ด้วยซ้ำมั้ง25ก็เป็นย้อนยุคมีรุ่นพระราชทานเพลิงศพมีอะไรบ้างอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับหลวงพ่อชมก็เป็น เกจิคณาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับวัตถุมงคลก็อะไรมีประสบการณ์นะฮะเรื่องชื่ออยู่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพระพิมพ์พระเนื้อดินก็จะมีพิมพ์ยอดขุนพลมีพิมพ์นางพญาก็มีนะแต่ยันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยยันเอกลักษณ์ยันของท่านเนี่ยอยู่ที่เหรียญทุกรุ่นเลยเกือบทุกรุ่นแหละจะเป็นยันลักษณะอย่างนี้นะเขาเรียกว่ายันอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะแต่ว่า <laughs> แต่ว่ายันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะโดดเด่นเก็บพระนี่ ผมก็ว่าชอบเหมือนกันนะที่เป็นไม่เหมือนใครที่เราไม่มีไม่ใช่ไม่เหมือนใครหรอกเราไม่มีไงนะฮะนี่ วางยันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยก็เรียกว่ายันอะไรไม่ทราบนะครับณอะ อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกหรอกนะครับแล้วก็มีณ นอหนูรอจุลาออ่างแล้วก็ไปยันน้อยนะครับ เป็นยันลักษณะอย่างนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของวัดท่าไทรนะครับอันนี้สร้าง เขาบอกสร้างที่เป็นที่ระลึกเพราะว่าเขาว่าสร้าง หลายรุ่นมากนะครับสร้างเยอะสร้างแบบหลายวาระไม่ใช่ เยอะหลายวาระหลายวาระที่คนจะร่วมทำบุญนู่นทำบุญนี่ทำบุญผ้าป่า อะไรบ้างนะครับแต่ว่าก็ทางวัดเขาก็จะสร้างไว้ให้นะครับเพื่อจะได้ไปแขวนเป็นที่ระลึกนะเป็นที่ระลึกเป็น ที่ระลึกบูชาของการร่วมบุญ ในวาระต่างๆนะครับลมแรงมากเลย ในวาระต่างๆนะครับผม ก็มีหลายพิมพ์นะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าพิมพ์ พระยอดขุนพลนะครับยอดขุนพลนะครับก็ถ้าตาม เรียงนามตามนามที่เขาเรียกกันก็ โอ้ลมแรง นะครับ ก็จะส่วนมากก็จะเป็นทางลพบุรีใช่ไหมฮะยอดขุนพลเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าชื่อว่ายอดขุนพลเนี่ยนะฮะพุทธคุณก็ต้องบู๊อยู่แล้วนะครับออกไปทางมหาอุดมหาอำนาจนะครับ ใครที่เรียกเป็น <laughs> เป็นผู้นำนะครับคนที่เป็นผู้นำหัวหน้างานผู้ใหญ่บ้านนายกอบต. อะไรก็ว่ากันไป นะก็เป็นเกี่ยวกับระดับผู้นำนะครับก็น่าจะแขวนพระยอดขุนพลเนี่ยเหมาะสมแล้วนะครับก็ถึงได้เรียกว่าเป็นยอดขุนพลไงถ้าอยากเป็นยอดคนเนี่ยก็ต้องแขวนพระยอดขุนพลนี่แหละ นะฮะ นะครับลักษณะเนี่ยการกดพิมพ์ดูเหมือนตื้นๆนะแต่ว่ามีรายละเอียดในการทำพิมพ์อยู่อันนี้มันสร้างมาเยอะพิมพ์ก็อาจจะไม่ติดชัดหรอกแต่องค์ชัดๆก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ การแกะพิมพ์ นะครับนี่เห็นไหมฮะ ซุ้มใบโพด้านบนนะครับนี่เห็นไหมฮะมีรายละเอียดอยู่นะครับนี่ หน้าตาก็ติดนะครับนี่ประภามณฑล โอ้หลุดมือ เดี๋ยว นี่ นะฮะเห็นไหมฮะเส้นรายละเอียดกับฐานบัวเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่มีรายละเอียดอยู่เห็นไหมฮะตรงแท่งเสาด้านข้างเห็นไหมฮะ ปั๊บมีรายละเอียดเนื้อหา ผสมมวลสารดีอยู่หรอกสายใต้นะครับไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ทำอะไรแบบว่าอันนั้นแน่นอนนะครับผมนี่ นะครับทั้งประภาทั้งหน้าตาปุ๊บพิมพ์ทรงเนี่ยสวยงามนะผมว่าเนี่ยแต่อาจจะติดมาไม่ชัด นะอาจจะติดมาไม่ชัด นะครับ ด้านข้างเห็นไหมฮะ ด้านหลังยันเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับยันเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะครับผมนี่นะครับส่วนราคานี่ของเก๊ไม่รู้ว่ามีหรือยังนะฮะแต่ก็ไม่น่าจะมีหรอกเพราะว่ายังไม่มีราคานะครับเป็นพระที่ยังไม่มีราคาซื้อขายกันก็หลักร้อย เห็นในเว็บเขาก็ประกาศขายกันแค่100 200เองนั่นแหละหรือองค์ละ100นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าตามสนามก็อยู่ในกองละ10 20 30ก็แล้วแต่จะไปอยู่ในกองไหนถ้าเป็นในพักกองก็ นั่นแหละฮะก็ประมาณนั้นหลัก10หลักร้อย นะครับแต่ว่าเป็นพระที่เขาว่าเป็นทำในเขาเรียกว่าเจตนาที่ดีแล้วก็ พิธีก็ดีนะครับแล้วก็คนก็ นี่เขาเรียกอะไรคนก็ แขวนนะครับเขาเรียกว่าเจตนาในการสร้างและมอบให้ดีนะครับผม มีในสารระบบนะครับ มีสารระบบใครที่ชื่นชอบพระเนื้อดินที่พิมพ์สวยนะครับผม การจัดสร้างทางวัดเขาก็จะทำการพิธีนะฮะบวงสรวงนะครับบวงสรวงดวงจิตของหลวงพ่อชมนั่นแหละนะครับแล้วก็นิมนต์พระเกจิคณาจารย์ ร่วมปลุกเสกอยู่แล้วนะในสายใต้เนี่ยปลุกเสกอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้กดพิมพ์มาเฉยๆหรอก <laughs> นะฮะก็ทำพิธีรีตองนะครับ มีความละเอียดละเมียดละไมในการจัดสร้างอยู่เพราะว่าเป็นวาระสำคัญนะครับสร้างเป็นเจตนาที่สำคัญนะครับ ก็ ประมาณนั้นเนาะนะครับแต่ว่าไม่ทันนะไม่ทันหลวงพ่อชมนะเพราะว่าหรือทันเขาถ้าเราพิมพ์ว่าพระยอดขุนพล หลวงพ่อชมวัดท่าไทรมันก็จะขึ้นเลยบางข้อมูลเขาบอกเป็นหลวงพ่อชมก็เป็นวัดของหลวงพ่อชมแหละแต่ว่าจะทันหลวงพ่อชมไหมเนี่ยหลวงพ่อชมละสังขาร ปี22นะครับข้อมูลอีกที่เขาจะลงอีกแบบนึงเขาก็ลงเป็นแบบพระที่เขาสร้างหลายวาระเขารวบรวมมาให้อันนี้เขาบอกสร้างราวๆปี2547นะครับเพื่อ หาทุน เขาเรียกอะไรนะ ช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ10แห่งโรงเรียนละ1ล้านบาทนะครับ10โรงเรียน นะครับ10แห่ง10แห่ง นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ องค์นี่ก็ไม่ได้ ใหญ่มากนะครับองค์นี่ชัดไหมองค์นี่ไม่ได้ใหญ่มาก นะครับองค์ไม่ได้ใหญ่มากก็พอดีกับเราพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นั่นแหละนะครับผม นี่ใครที่ชอบแนว พระเนื้อดินแล้วก็ชื่อที่เขาเรียกนะชื่อออกแนวแบบว่า เป็นผู้นำหน่อยนะพระยอดขุนพล นี่นะครับหรือถ้าใครชอบจิ๋วจิ๋ว <laughs> มันก็มีแบบจิ๋วจิ๋วนี้ จิ๋วอย่างนี้ก็ไม่ได้จิ๋วแท้หรอก หรืออาจจะยังไงหรืออาจจะปลอมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนี่ จิ๋วจิ๋วแต่ว่าอันนี้นี่ จิ๋วอีกลงมาอีกโอ้เอ้าหายซ้ำ อ้าว นี่อันนี้ก็จิ๋วนะฮะอันนี้ก็จิ๋ว แต่ไม่เก๊นะผมว่าไม่เก๊นะเนี่ยใครดูเก๊บ้าง ใครดูพระองค์นี้เก๊บ้าง นะฮะนี่ไม่เก๊นะครับ ดูไม่เก๊นะเก๊แล้วเขาจะเก๊เลียนแบบพระอะไรอ่ะ <laughs> นะฮะพระชัยวัฒน์ไหมนี่ อันนี้ก็จิ๋วเหมือนกัน แต่จะแจ๋วหรือเปล่าอันนี้ก็หาข้อมูลอยู่ยังหาไม่เจอเลยนะครับนี่ ยังหาไม่เจอเลยองค์จิ๋วจิ๋วอย่างนี้ปั๊บปั๊บไม่ใช่พระลักกลุดอกก็เป็นพระเกจินี่แหละ จะออกไปทางแนวเจ้าคุณสนหรือเปล่า วัดสุทัศน์ออกไปทางวัดสุทัศน์หรือเปล่าพิมพ์ทรงเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจนะฮะ พิมพ์จิ๋วจิ๋วอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็จิ๋วจิ๋วอย่างนี้อันนี้ก็เก็บนะ ไม่ใช่หรอกดูเป็นน่ารักน่ารักดีนะครับดูเป็นแบบเล็กๆนะครับนี่ แต่องค์นี้ไม่ได้ กล้าแขวนหรอกแต่องค์นี้จะ ถ้าแบบเลือกสององค์นี้นะ ถ้าให้เลือกสององค์นี้นะครับ อยากกล้าแขวนองค์ไหนผมกล้าแขวนองค์นี้ <laughs> นะฮะแขวนองค์นี้นะเลี่ยมพลาสติกนะฮะให้เด็กให้ลูกให้หลานนะครับก็ความคิดก็ประมาณนั้นแหละแต่หาที่ก่อนเพื่อความมั่นใจ นะครับบางทีก็มั่นใจแล้วก็แขวนเลยเพราะว่า เนาะเรามั่นใจของเราไงเอาที่สบายใจเขาเรียกว่าเล่นเอาตามที่สบายใจเห็นไหมฮะ นี่ที่สบายใจเราดูเราชอบเราก็แขวนองค์เล็กๆเห็นไหมฮะสวยงาม จ้าบจุงเบยนะครับ ก็ ถ้าแบบว่าองค์เล็กมันดูแบบไม่ค่อยสมส่วนก็นี่แหละฮะองค์ประมาณนี้นะครับผมก็อยู่ในระยะที่พอดีเนาะนะครับ เป็นเอกลักษณ์ ด้วยนะครับยันพิมพ์ทรงนะเอาโอเคสำหรับพระยอดขุนพลวัดท่าไทรนะครับก็ลองใครที่ฟังข้อมูลแล้ว <laughs> ไม่ได้มีความชัดเจนก็ลองไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าพระอยู่ทางสุราษฎร์ผมก็อยู่ทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไกลกันมากนะครับบางทีแล้วก็ข้อมูลมันก็ไม่เหมือนคนในพื้นที่หรอกเพราะว่าคนในพื้นที่เขาจะ มีความชัดเจนในเรื่องของข้อมูลมากกว่าแต่ผมก็เอานี่แหละไร้สาระไม่มีสาระคือเอาแบบคร่าวๆแบบนิดๆหน่อยๆมาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับผมอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ